สวัสดีครับมาดูดวงรายวันของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับซึ่งตรงกับวันอังคารขึ้น ห้า ค่ำเดือนยี่ปีขานนะครับสีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้นะครับทางด้านโชคลาภก็คือสีอิฐนะครับสีส้มนะสีที่ส่งเสริมทางด้านการอุปถัมภ์วันนี้ให้ใช้สีแดงนะครับ เอาละครับนะฮะคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันดวงของคุณจะเป็นอย่างไรใครดวงดีวันไหนดวงไม่ดีจะต้องแก้อย่างไรนะครับติดตามชมจนจบคลิปกันแล้วกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจนะครับแชร์คลิปนี้ไปเพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเนาะคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆจากครูบาอาจารย์เปลี่ยนชะตาของคุณนะครับคนที่เพิ่งชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเจอกันนะฮะกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มที่คุณได้เจอนะครับเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสนใจตรวจดวงอย่างละเอียดคนที่ชมทาง TikTok นะครับกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นคุณสามารถติดต่อโอนเงินทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มไว้ได้เลยนะครับยกเว้น YouTube นะครับที่คุณจะต้องแตะลิงก์ตรงใต้คำอธิบายนะฮะเข้าไปโอนเงินจองคิวสอบถามรายละเอียดกันได้ที่ inbox ของเพจครับผม ตั้งจิตอธิษฐานมานะครับนะขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนั้นนะเปิดดวงเปิดชะตาให้กับตัวคุณเองอาจารย์จะใช้ไพ่ชุดเล็กนะครับมานะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่แปดไม้เท้านะวันนี้กิจการต่างๆจะต้องขยันนะครับเป็นวันดีของคุณเลยนะฮะทำแล้วดีนะครับจะมีผู้ใหญ่มอบหมายงานดีๆมาให้นะครับเหมือนฟ้าประทานนะเพราะว่าไม้มันลอยมาการเงินครับวันนี้โชคลาภจะได้จากงานที่คุณทำอยู่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้นะครับ สุขภาพนะวันนี้ให้ดูแลร่างกายกันหน่อยนะครับเพราะทำงานเยอะนะต้องค่อยๆปรับค่อยๆดูแลนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักนะมักจะมีคนแนะนำมีคนสื่อชักพามาให้นะครับคนที่มีคู่นะวันนี้ความรักของคุณเนี่ยนะฮะมักจะมีอะไรพิเศษพิเศษมักจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มาสิ่งดีๆอยู่เสมอๆครับคนวันอาทิตย์ได้ไพ่แปดไม้เท้านะฮะให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับบริจาคโลหิตปล่อยปลาหมอสักแปดตัวนะครับถวายสังฆทานอันมีหลอดไฟไฟฉายแว่นตานะครับไหว้พระประจำวันเกิดนะครับก็คือพระปางถวายเนตรขอพรขอโชคขอลาภให้ไปขอกับช้างเอราวัณหรือขอกับพระอินทร์ครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับตั้งจิตอธิษฐานมานะครับ โอ้โหได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะกิจการในวันนี้นะครับต้องดูที่ทำงานนะครับเพราะมันจะยุ่งเหยิงวุ่นวายนะครับให้เคลียร์ที่ทำงานหน้าที่ออฟฟิศนะครับหรือว่าโต๊ะทำงานของคุณให้สะอาดนะครับการเงินวันนี้หายากนะครับนะ ให้ไปขอกับพระภูมิเจ้าที่อาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาบ้างนะครับ สุขภาพนะให้ดูในเรื่องของร่างกายที่ทำงานหนักจนเกินไปอาจจะเหนื่อยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักนะจะต้องแบบจริงจังจริงใจแสดงออกให้เขารู้ว่าคุณจริงใจนะฮะ คนที่มีคู่นะครับถึงแม้จะมีเรื่องอึดๆอัดๆอยู่บ้างแต่ว่าเชื่อว่าทุกอย่างจะเคลียร์กันได้นะครับคนวันจันทร์ได้ไพ่เจ็ดเหรียญเขาบอกว่าให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายน้ำฉันน้ำใช้น้ำผลไม้หรือว่าน้ำปานะถวายสังฆทานนะอันมีนมมีกาแฟ ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางห้ามญาตินะครับขอพรขอโชคลาภจากพระปู่พญานาคหรือพระภูมิเจ้าที่ครับผม ตั้งจิตอธิษฐานครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร อ่าเยี่ยมไปเลย ได้ไพ่ King of Cup อ่าวันนี้กิจการของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จนะครับเอามากับเทพแห่งการช่วยเหลือและอุปถัมภ์นะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้จะดีมากๆในเรื่องของการทำงานนะครับอาจจะมีผู้ใหญ่มอบหมายจะมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งโดยเฉพาะท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องศิลปะหรืออาร์ตหรือการบันเทิงหรือโซเชียลการเงินครับวันนี้จะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะมอบหมายเงินหรืองานดีๆมาให้นะครับ สุขภาพวันนี้แข็งแรงนะครับคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะครับคนโสดนะครับวันนี้จะมีคนแนะนำคนที่คุณถูกใจนะครับหรือคุณจะเจอคนที่ถูกใจเข้ามาให้ความหวังหรือว่ามาเปย์คุณก็ได้นะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ครอบครัวสุขสันต์มีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้น วันนี้ขอให้มีความสุขนะครับคนวันอังคารได้ไพ่ King of Cup นะฮะทำบุญเสริมดวงกันด้วยการบริจาคโลหิตนะครับปล่อยนกปล่อยปลาโดยเฉพาะปลาหมอด้วยก็จะดีนะครับถวายสังฆทานอันมีของมีคมเช่นเข็มด้ายที่ตัดเล็บใบมีดโกนนะครับไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางไสยญาตินะครับ ขอพรขอโชคลาภวันนี้ให้ขอพรจากพระนารายณ์นะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธตั้งจิตอธิษฐานมานะครับ กลางวันกลางคืน ได้ไพ่ Justice นะฮะ กิจการในวันนี้นะครับยังมีปัญหาอยู่นะครับให้ระวังเรื่องเอกสารหรือสัญญานะครับการเงินครับวันนี้อย่าให้ใครหยิบยืมเงินไปนะครับหรือคิดหวังอะไรไว้ยังไม่สมหวังนะครับสุขภาพนะครับมันเกิดจากความเครียดนะน้ำเหลืองไม่ค่อยดีดูแลนิดนึงคนโสดครับวันนี้ความรักของคุณนะครับให้ระวังการมีปากเสียงกับคนที่คุณรักคนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของครอบครัวอย่าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านเขานะครับค่อยๆปรับความเข้าใจกับคนรักของเราจะดีกว่านะครับคนวันพุธนะครับได้ไพ่ The Justice ไพ่แห่งผู้พิพากษานะครับทำบุญเสริมกันด้วยการไปไหว้พระวัดใกล้ๆน้ำนะครับถวายน้ำฉันน้ำใช้ผักผลไม้อาหารเส้นๆถวายสังฆทานอันมีรองเท้ามีร่มอุปกรณ์เครื่องเขียนทำบุญการศึกษานะครับไหว้พระประจำวันเกิดพุธกลางวันนะครับให้ไหว้พระปางอุ้มบาทนะขอพรขอโชคลาภจากพระแม่สุรัสวดีนะครับพุธกลางคืนนะฮะให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับ ขอพรขอโชคลาภจากพระแม่อุมานะครับ ท่านที่เกิดในวันพระฤหัสตั้งจิตอธิษฐานมานะครับ ว้าว ได้ไพ่ The Star นะฮะกิจการในวันนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จจะทำอะไรก็ดีขึ้นนะครับมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของตัวคุณเองเพียงแต่ว่านะครับบางครั้งเนี่ยตัวคุณเองต้องมีการเปลี่ยนแปลงแนวคิดหรือการกระทำให้มันดีขึ้นนะครับ การเงินครับวันนี้นะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อย่าเพิ่งลงทุนนะครับนะค่อยๆเก็บไว้ก่อนนะครับสุขภาพนะวันนี้ให้ดูแลในเรื่องของอาการชาตามปลายมือปลายเท้ากันด้วยคนโสดนะครับวันนี้ความรักนะคุณอยากมีความรักที่มั่นคงคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นแบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับดีแต่พูดไม่ได้แล้วนะฮะคนที่มีคู่นะฮะวันนี้บางครั้งบางทีคุณเรียกร้องจากคนที่คุณรักมากเกินไปต้องใจเย็นๆนะครับคนพฤหัสได้ไพ่ The Star นะฮะไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเพราะฉะนั้น ทำบุญเสริมดวงด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะครับถวายสังฆทานอันมีหนังสือธรรมะซีดีธรรมะหนังสือสวดมนต์นะครับไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางสมาธินะครับขอพรขอโชคลาภให้ขอจากพระนารายณ์นะครับหรือพระแม่ลักษมีครับผม ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับมา โอ้โหได้ไพ่ The Temperance นะครับวันนี้กิจการงานมีการเปลี่ยนแปลงนะครับใครที่ทำงานเป็นเซลล์นะครับต้องเดินทางไปนู่นมานี่ไม่หยุดเนี่ยจะได้โชคได้ลาภจะดีมากๆเลยนะครับการเงินมักจะได้ข่าวดีจากทางไกลหรือได้โชคลาภหรือได้เงินจากการเดินทางสุขภาพครับให้ดูในเรื่องของน้ำเหลืองน้ำในหูไม่เท่ากันมึนหัวเวียนหัวเพราะนอนไม่ค่อยพอ คนโสดนะครับวันนี้ความรักยังไม่แน่นอนยังไม่มั่นคงนะครับ อ่าอย่าเพิ่งชะล่าใจคนที่มีคู่นะฮะวันนี้นะคุณเป็นคนที่ขี้ลังเลขี้สงสัยจนทำให้คู่คุณรำคาญนะฮะแต่เย็นๆนะค่อยเป็นค่อยไปนะ คนวันศุกร์นะครับได้ไพ่ Temperance ไพ่แห่งความโยกย้ายถ่ายเทนะฮะ ทำบุญเสริมดวงด้วยการนะฮะไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับจัดดอกไม้ถวายพระทำความสะอาดหิ้งพระนะครับถวายสังฆทานอันมีหมอนผ้าห่มสบู่ยาสีฟันนะครับไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางรำพึงนะครับขอพรขอโชคลาภจากพระแม่ สุรัสวดีครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับตั้งจิตอธิษฐานมา โอ้โห นะได้ไพ่ The Hangman วันนี้นะครับกิจการทั้งหลายเนี่ยจะต้องใช้สตินะครับอย่าเพิ่งเครียดนะปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นการ ปรับนะให้คุณดีขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝึกสมาธิและทุกอย่างจะดีเองการเงินครับโชคลาภยังไม่มีนะครับยังไม่มาสุขภาพในวันนี้ให้ระวังอาการเครียดปวดหัวนะครับคนโสดนะครับวันนี้ความรักของคุณต้องนิ่งๆไว้ก่อนอย่าเพิ่งคิดมากนะฮะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ใช้สตินะครับถ้ามีปัญหาอะไรอย่าใช้อารมณ์นะค่อยเป็นค่อยไปครับคนเกิดวันเสาร์นะครับได้ไพ่ The Hangman ไพ่แห่งการ บำเพ็ญตนนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการปฏิบัติธรรมนะฮะไหว้พระภูมิเจ้าที่องค์พญานาคถวายสังฆทานอันมีสังฆทานยานะครับทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับในสังฆทานจะมีไม้เท้ามียาหอมยาดมก็จะดีนะครับไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางนาคปกนะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์พญานาคหรือว่าพระภูมิเจ้าที่ครับ